สวดทุกครั้งสุขใจทุกครั้งเลยค่ะ ค่ะ คำว่าสัมมาอะระหังนะคะ เป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เวลาที่เราบริกรรมสัมมาอะระหังนะคะ ก็จะเกิดกระแสนะคะ เชื่อมท่อทานบุญค่ะมาที่บริเวณที่ตั้งของใจของเรานะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขใจนะคะ ความสบายใจเกิดขึ้นค่ะ เพื่อทำให้จิตของเราเนี่ยมีกำลังนะคะ ไม่ให้เราเนี่ยเกิดการคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องต่างๆค่ะ พอเวลาที่เรานะคะบริกรรมสัมมาอะระหังนะคะ ก็ให้สัมมาอะระหังนะคะ ออกมาจากที่ตั้งของใจค่ะ โดยให้นึกเป็นดวงแก้วใสๆที่บริเวณกลางท้องนะคะ ก็จะทำให้เกิดนะคะ ท่อทานบุญค่ะ เชื่อมกับกระแสของคลื่นพลังงานข้างนอกนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของพุทธมนต์ค่ะ ก็จะทำให้ช่วยดึงดูดนะคะ คนดีๆ สิ่งดีๆนะคะ โอกาสดีๆเข้ามาค่ะ เจี๊ยบก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะที่ได้ร่วมกันนะคะ หมั่นตั้งใจทำความดีนะคะ ทั้งทานศีลและภาวนา ก็ขอให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็ขอให้มีจิตใจที่สงบ มีสติในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นนะคะ สิ่งนั้นนะคะย่อมผลักดันเรานะคะ ให้ไปสู่สิ่งดีๆเสมอค่ะ พอเวลาที่เรานะคะบริกรรมสัมมาอรหังเรื่อยๆนะคะ เราก็จะอยู่กับกระแสนะคะ พระรัตนตรัยค่ะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ซึ่งเป็นกระแสแห่งความเย็น ความสบาย ความเบา แล้วก็ความโชคดีนะคะ ก็ขอให้มีแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ